สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Toa Piece นั่นเองนะครับก็คือสีนั่นแหละสี T O A เฮ้ยทุยทุยที่สุดเว้ยเนาะลิ้นพันเว้ยสี T O A เนี่ยแหละมาอ่าแมปนี้มันอัปเดตใหม่นะมันรีทุกอย่างทิ้งหมดเลยนะยกเว้นของที่เรามีนะยกเว้นดาบนะครับก็คือรีเลเวลเราออกนะครับแล้วก็ไม่มีโลกสองอีกแล้วนะไอประตู วี สอง นี่ผมไม่รู้นะ <coughs> อ่ามันยังทำได้อยู่นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำยังไงเคยเห็นเคยเห็นตัวทำอยู่แหละเออเห็น เอ็น พี ซี ทำอยู่แต่ไม่รู้ทำเหมือนเดิมเปล่านะกระพริบอะไรของมึงนักหนาเนี่ยกูจะหาประตูกูเนี่ยโอเคนะวันนี้เราจะมาลงดันแบบโซโล่ดันให้ดูนะครับอ่ามีไม่มีใครมาใช่ปะโอ้ยเสียงเฮ้ยโอเคคอยังชั่วหน่อยนะลื่นคอขึ้นเยอะเลยพอกินน้ำไปโอเคนะครับอันนี้เป็นดาบไฟนะจริงๆมาอยู่ในโลกสองนะครับแต่มาอยู่ในโลกหนึ่งซะงั้นนะโอเคมาเดี๋ยวเปลี่ยนดาบก่อนเอ่อสองเล่มนี่กระจอกเลยนะครับตอนนี้ที่ดีที่สุดของผมก็คือนี้นะครับอ่าดาบชมพูนั่นเองนะครับสองเล่มนั่นกระจอกไปแล้วนะดาบดาบชมพูนี่แรงสุดแล้วนะของผมอย่ามายุ่งกับดันของข้าโซ dungeon นะผมแนะนำให้โซโล่นะโซโล่ก็คือเล่นคนเดียวนะครับแล้วก็แนะนำว่าเราจะต้องมีผลสั่นตื่นแล้วนะแล้วก็ต้องเวลตันด้วยนะเวลห้าร้อยนะเอ้ยห้าพัน <laughs> ศูนย์หายไปตัวหนึ่งเออแหมผมนั่งอ่านคอมเมนต์ก่อนหน้านี้นะมีคนดูแมปรถไฟผมด้วยนะบอกดูเพลินๆแต่ง่วงเพราะเสียงผมนะแหมเออสงสัยเสียงผมมันทำชวนง่วงนะครับตอนนั้นมันดึกด้วยนะผมอัดตีหนึ่งตีสองอัดคลิปช่วงประมาณนั้นนะนอนนอนเช้าครับนอนเช้าตื่นเช้าครับไม่งงนะนอนเช้าตื่นเช้าอะนอนตีสี่ตื่นห้าตื่นห้าโมงอะห้าโมงเช้าอะก็อ่าสิบเอ็ดโมงอ่าสิบเอ็ดโมงเกือบเกือบเที่ยงบางทีก็ตื่นเก้าโมงบางทีก็ตื่นแปดโมงนะแล้วแต่วันล้วนๆเลยนะครับแล้วแต่อารมณ์เสียเวลาวันนี้สั่นตื่นนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้ได้ skill C นะครับแล้วก็หันมาอีกด้านหนึ่งอ่าเรียบร้อยฮะเกลี้ยงฮะกวาดพื้นสะอาดกริบเลย skill C แม่ง cooldown นานอุ้ยแตกแตกจ้ะอ่าถ้าเกิดเราตายแล้วก็ <laughs> หลุดออกมาเลยนะครับไอตัวนั้นมันตีทีเดียวเราตายเลยก่อนหน้านั้นไม่ไม่ตายนะเอ๊ะ save ไว้ตรงนี้ก่อนจะได้อยู่ใกล้ๆจะได้ไม่ต้องกดประตูออกมาโอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่นับไม่นับไอ้นี่มายังไงเนี่ยผลขยะเนี่ย อ่าชมพู จริงๆดาบชมพูมันมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งนะครับ แต่มันยัง มันยังทำไม่ได้นะครับ มันเป็นชื่อสีเขียวดูเหมือนว่าจะทำการ เอาเวกได้หรือเปล่า หรือว่าทำการแบบดาบตื่นอะไรประมาณนี้ดาบกินผลปีศาจอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ดูการ์ตูนมากไปเปล่า อ่ะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยดึกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมต้องอัดอีกหลายเกมอยู่นะ ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่นะครับ ผมไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมจะดูไหม ถ้าเกิดจะอัด Overwatch สอง ให้ดูนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นเกมอะไร เกมแนวๆแบบ Survival ก็ได้ ผมก็ดูอยู่เกมหนึ่งนะ เป็นเกมที่น่าสนใจจำชื่อไม่ได้ลืมไปแล้ว <laughs> อัดเมื่อไหร่อะจำชื่อได้เมื่อนั้นน่ะ แต่พอไม่ได้อัดอะลืมฮะ อืม เหมือนเดิมว่าทำไปเรื่อยๆ วิธีเนี้ยใช้งานได้ดี อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ เพิ่งเห็น นายคือตัวอะไรอ่ะ มันมีมอนมาเกิดตรงนี้ด้วยเหรอ ปกติมันเกิดแค่ตรงประตูไม่ใช่เหรอ มีบอสอยู่ปะมี ไอ้บอส ไอ้บอสนี่แม่งเริ่มถึกแล้วนะ ตั้งแต่ไอ้ตัวนี้เริ่มถึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ไอ้บอสตัวนี้ไม่ได้ไม่ต้องไปกลัวอะไรมันมากนะ เพราะว่ามัน อ่า ยัง ยังโอเคอยู่ ถ้าเกิดเล่นหลายๆคนนะ ไอ้บอสตัวนี้จะถึกมากนะ ผมบอกไว้ให้ ถ้าเกิดโซโล่คนเดียวนะ มันจะความถึกไม่เท่าไหร่นะครับ ตามจำนวนคนนะ ถ้าเกิดคนยิ่งเยอะ dungeon ก็จะยิ่งโหดนะ มันก็จะยิ่งถึกขึ้น ทำให้เล่นยากขึ้นด้วยนะ ผมถึงแนะนำให้โซโล่นะ ถ้าเกิดใครจะลงดันเพื่อหาดาบนะครับ อ่ะ โอเค เรามาสู่ wave ที่ห้าแล้ว wave ที่ห้านะครับ ไอ้บอสตัวนี้นะครับ มันสามารถ drop มีดของมันได้นี่ อ่า นี่นี่ให้ดูใกล้ๆ มือเห็นว่าที่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือมีดนะครับ อันนี้คือ mini knife นะ มันคือมีดสั้นนะครับ อ่า เราสามารถ drop จากมันได้ แต่เราต้องตีมันให้ตายนะครับ เราต้องฆ่ามัน เราต้องฆ่ามัน แต่ระวังหน่อยก็ดีนะ ไอตัวเนี้ยตีเราไม่ ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่ เรายังไม่ต้องไปกลัวมันมาก ช่วง wave ที่เก้ากับ wave ที่สิบ อันนั้นนะค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะ ถ้าเกิดคนที่เล่นไม่เป็นนะ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงเลย ไม่ต้องเข้าไปงัดกับบอสตรงๆนะครับ แนะนำให้ใช้ผลสั่นนะ เพราะว่า อ่า ผลสั่นมันแรงสุดแล้วนะ ผลอื่นไม่ต้องนะครับ ใช้ผลสั่นดีสุด กด skill ไปเรื่อยนะครับกด skill ไปเรื่อย กดไปสลับไปดาบ ใช้ดาบใช้ skill ผลใช้อะไรอะไรใช้งานได้ใช้ใช้ไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมึงมึง warp มาจ้วงกูเลยเหรอ ฮะ warp เก่งนะมึง ไม่ drop เลยถ้าเกิด drop มันจะขึ้น มันจะขึ้นชื่อสีเขียวตัวหนังสือสีเขียวออกมานะครับซึ่งว่าผมยังไม่ได้นะ อ่ามาสู่ wave หกแล้วนะ ถ้าเกิดได้มันจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวแบบตามปกติเลยนะเวลาเรา drop ของได้ ไอ้บอสเวนนี่วิ่งเร็วนะผมบอกไว้ก่อน แม่งวิ่งเร็วมาก วิ่งเร็วเป็น The Flash เลยอะ ตั้งแต่ wave ที่หก ขึ้นไปนี่ก็จะเริ่มเหนื่อยขึ้นนะครับ อ่าดาบตู ใช้วิธีนี้ง่าย แป๊บเดียวแม่งจะตายโหงอยู่แล้ว จริงๆผลมัน cooldown skill ค่อนข้างจะนานนิดนึงนะจะอยู่ประมาณสิบวิเลยนะตอน skill แต่เทียบกระดาบแล้วแม่ง คนละโลกกันเลย โอเคตายแล้วตัวนี้ตายแล้วเรามาตัวต่อไป ไอ้สองตัวนี้ทำไมไม่ตายวะ ทางนั้นที่มันก็ไม่ได้ถึกอะไร จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าไอเนี้ยแรงสุดแล้วนะในคลังของผมนะครับ วงเล็บว่าในคลังของผมนะเพราะว่าถ้าเกิด ใครมีอะไรที่แรงกว่านี้นะก็เอามาใช้ได้นะ แต่พอดีว่าเนี่ยแรงสุดแล้วของผมนะ จะไฟเหรอะฮะ นี่ไอ้บอสอย่างเงี้ยเนี่ยเรายืนแค่ตรงนี้แหละแล้วก็ตีมันไปเรื่อย ให้คลื่นมันไปตีตัวอื่นด้วย รีบบีบตายสิวะฮะ เกะกะวะเออ อ่ะพอนี้ปุ๊บเราก็กด skill เดียวของ ผลไปเลย skill X นะครับแล้วก็ กดไป สองสาม skill เดี๋ยวมันก็ตาย จริงๆบางที skill X skill เดียวก็ตายนะ ถ้าเกิดเลือดมันเหลือน้อยกว่าครึ่งหลอด ชึบ แล้วก็ตาม skill หินนี่มัน cooldown เร็วดีเนาะ skill ดาบด้วย พยายามอย่าตายนะครับ เลือดห้าหมื่นห้านี่ยังตายเลยนะโดนบอสเวสนั่นทีเดียว งับ เอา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 ยัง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 ไม่ถอยกลับไปอีก อ๋อ เรียบร้อยตายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งก็ยังรอด อันนี้เล่นคนเดียวเวลามันจะเยอะกว่าเล่นหลายคนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เออลืมบอกเรื่องเวลาไปเลยนะ ดันเจี้ยนมีเวลาจำกัดนะครับ ซึ่งว่าถ้าเกิดยิ่งคนเยอะนะครับ ยิ่งเวลาน้อยนะ แล้วยิ่งเล่นคนเยอะมากเท่าไหร่ เวลาก็จะยิ่งน้อยมากเท่านั้นนะครับ ก็เท่ากับว่ามอนโหดขึ้น เวลาเล่นก็น้อยลงนะครับ โอกาส drop ของดีก็น้อยลงไปด้วยนะ เพราะว่าเราไม่เรามีโอกาสที่จะไม่ได้ต่ำมาก พอมา wave ที่แปดนะทำตามผมเลยลากมันมา ลากมันมาแล้วก็หาที่เนินสักที่หนึ่งนะ อ่ะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะผลตื่น เท่านั้นนะครับ และผมแนะนำว่าเป็นผลสั่นจะดีที่สุด เพราะว่าแม่งแป๊บเดียวตายหมดฝูงเห็นไหมครับ เนี่ย อ่ะ แล้วก็มาสู่ wave ที่เก้าแล้ว wave ของหนวดขาวนะ wave ที่เก้า มาเร็ว นี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ wave ที่เก้าเราทำอย่างนี้เลย นี่ทำตามผมนะ แล้วก็ skill ดาบไป อ่า skill ผล skill ไป skill อะไรได้ก็ skill ไป อ่า skill ให้หมด skill ไหนได้ก็ใส่เข้าไป ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ พอมันปล่อยคลื่นมาปุ๊บเราก็จะกระเด็นออกใช่ปะเราก็เปลี่ยนเสานะครับ อ่า นี่เปลี่ยนไป หลบหลบเอาตามเสาไหนก็ได้สักเสาหนึ่ง อ่า แล้วก็ใส่ skill ต่อนะครับ อย่างนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะตายนะ ไปเรื่อยๆ ดูด้วยว่าเลือดเหลือเท่าไหร่ เห็นว่าแป๊บเดียวเลือดหายไปแล้ว ถ้าเกิดเล่น ถ้าเกิดเล่นคนเยอะกว่านี้นะครับ นานกว่านี้นะครับ กว่าเลือดจะถึงขนาดนี้นะ ผมเคยอยู่ประมาณสองคนนะ เลือดยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้เท่ากับแป๊บเดียวนะครับ เล่นคนน้อยยิ่ง ยิ่งน้อยยิ่งง่ายนะครับ ดันเจียน ผมจะบอกให้ อ่า ยิ่งคนน้อยยิ่งง่ายนะครับ มา มาเร็ว มาเร็ว โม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  เรียกเป็นหมาเลยกู กด skill ไป กด skill ไป skill ไหนได้ก็กดกดไป ดูด้วยว่าโดนไหม ถ้าเกิด ที่ผมแนะนำให้เป็นสันก็เพราะอย่างนี้แหละ กลัว ถ้าเกิดเป็นผลอื่นมันจะ โอกาสโดน มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะ และผลอื่นตื่นผมก็ไม่เคยเอามาลองฟาร์มดูนะ ไม่เคยเอาลงดันเลยนะ เพราะว่า skill บางทีแม่งไม่กว้างนะ ต้องใช้ skill กว้างๆนะครับ ซึ่งว่าผลสั่นตื่นเนี่ยมันตอบโจทย์ดี skill แม่งกว้าง เฮ้ย สึนามิใต้พิภพกูไม่มาสักทีวะ กดเป็นร้อยล้านรอบแล้วเฮ้ย ฮะ สึนามิใต้พิภพกูหายไปไหนเนี่ย เออ ขึ้นมาสักทีนึง นอนอยู่ในพิภพอยู่ได้ แป๊บเดียวครึ่งหลอดแหละ อ่ะ เห็นปะ ไวจัด ไวจัดจัด เอา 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 ย้ายเสา ย้ายไป เปลี่ยนเสาไปเรื่อยๆ แต่พอเป็นบอสที่เวฟที่สิบขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ ผมจะบอกให้เลยว่าโคตรง่าย และเป็นการฟาร์มที่ดีมาก แต่แม่งจะถึกชิบหายด้วยนะ เป็นบอสที่โคตรถึก แม่งตายนานนะครับ เอา เอา ขึ้นมาดิ เออ กดไปร้อยล้านรอบแล้วเฮ้ย คีย์บอร์ดกูจะพังไหมเนี่ยวันเนี้ย วันนี้นั่งกดอย่างเดียวเลย นั่งฟาร์ม เคียวกูก็ไม่ออกสักทีหนึ่งไม่มีอะไรออกเลย อะไรที่แม่ง drop ใน dungeon นี่แม่งควรจะ drop แม่งไม่ drop เลย คนอื่นนี่ drop จังเลย ฮะ มึงขี้งกเหรอ ฮะ เดี๋ยวนี้ขี้งกเหรอ เป็นสีไม่พอใช่ไหมฮะ อยากโดนทาด้วยใช่เปล่า แหม สีเขาไม่ได้มีไว้ทาบ้านนะ เขามีไว้ทาคนผมจะบอกให้ เอาไปไหนวะ มา โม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  ซนยังเลยนะเราอ่ะ เออ โดนมาวะ ไออันเนี้ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะของผลสั่นนะ ไอ skill สองนะ skill X นะ เป็น skill ที่สำคัญที่สุดของผลสั่นเลยนะ แนะนำว่าให้ให้โดนก็ดีนะ เพราะว่า damage มันค่อนข้างจะ อยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะ มันเป็น damage แบบต่อเนื่องนะ อ่ะ เนี่ยเวลามันโดนแล้วมันอยู่เนี่ยเห็นปะมันจะเป็น damage ต่อเนื่องอย่างนี้เนี่ย มันจะค่อนข้างช่วยได้เยอะนะ มันจะไม่เหมือนกับอันอื่นที่แรงอย่างเดียวนะครับ แต่ไม่มีการต่อเนื่อง เอาผลักผลักกูออกอีก เอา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  เออเออเออเอา แป๊บเดียว เมื่อกี้มันไม่โดนเหรอ บอลบอลบอลเกนกิผมหายไป แม่งไม่โดนแน่เลยสงสัย นี่ไงโดนแล้ว โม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  นี่กูเรียกหนวดขาวอ่ะเนี่ย หรือว่ากูเรียกหมามากินข้าววะ เออ ใครแม่ง spawn บอส ไอ้บอสอันนี้เอาไว้ฟาร์มไอ้นี่นะ ฟาร์มเงินนะ แต่ตอนนี้ค่อนข้างจะฟาร์มยากแล้วนะ เพราะว่าแม่ง drop ยากแล้วนะ ไม่ใช่อะไรนะ ผลมันเยอะ ยิ่งผลเยอะยิ่งหายาก ผลทรายก็ยิ่งหายากนะ เพราะผลอื่นๆมันเยอะ มันมีผลใหม่เข้ามาด้วยนะ อ่า ผมน่าจะยังไม่ได้บอกแหละ ใครแม่งออกเข้าดิสอีกแล้ววะ หน้าโบกที่หาย ฮะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนะนาย นี่นะครับ ขึ้นมาอยู่ข้างบนเสานี้นะครับ อ่ะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนเสานะครับ แล้วอยู่ให้ชิดเสาเข้าไว้นะครับ เวลามัน skill มานะ มันจะได้ไม่ต้องเข้ามาหาเรานะ อย่าไปโดนในบอสส้นตีนนี่ตีเด็ดขาด damage แม่งหนักมาก damage แม่งหนักจัด อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นดาบไปนี่ก่อน ดาบสองเล่ม เพราะ skill มันกว้างกว่า เอาเปลี่ยนสิเฮ้ย เปลี่ยนดาบก็เสือกไม่เปลี่ยนให้กู เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนาย ไม่ต้องออกมา เวลาบอสมัน skill ใส่เรานะ มันจะได้ไปอยู่ฝั่งนู้นนะ อ่าเนี่ย เห็นปะมันจะอยู่ฝั่งนู้นนะ มันจะไม่มาหาเรา skill มันจะ warp ได้นะ ถ้าเกิด เราอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราอยู่ชิดกับกำแพงนะครับ มันจะ มาไม่ถึงเรานะ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรา เราก็จะได้ตีฟรีนะครับ you know อะตีฟรีอะฮะ ฟรี damage อะ you know และ skill ไอ้นั้นไม่ต้องไปกลัวเท่าไหร่นะ มัน damage นิดเดียวเองสามพันนะ มาบอกว่า damage นิดเดียวแล้วแบบนี้คนไทยแม่งเป็นคนสร้างเลยนะ นึก นึกสภาพดูนะ ถ้าแม่งมาดูแล้วบอกว่า damage นิดเดียว แม่ง buff damage เข้ามาสักห้าหมื่นอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นขี้เลยนะ บอกไว้ก่อน เออ เนี่ย damage มันประมาณสามพันนะ เออ ประมาณนี้ครับสองพันสามพันเย้ย อู้หูหูแต่อย่าไปโดนมันตีนี่ แม่ง แม่งหวดกูยับเลยอะเป็นผักเลยอะ <laughs> skill มันอะเบา แต่พอมันโดน พอโดนแม่งตีหายไปเป็นหมื่นอะ เชี่ยเฮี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 ย skill มันค่อนข้างจะเมานิดนึงนะ skill ของ ซันนะ เพราะมันจะลงอย่างเดียวเลยนะ skill แม่ง ตายยัง รีบๆตายซะ ครึ่งหลอดแล้ว เกินครึ่งหลอดแล้วด้วย แป๊บเดียวนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเล่นคนเดียวแป๊บเดียว แต่ไอ้บอสตัวเนี้ยเนี่ย พอมาอยู่ประมาณสักสองคนสามคนแม่งจะถึกมาก ใช้เวลาตีประมาณห้านาทีสิบนาทีอ่ะ ไอ้บอสตัวนี้นะ ถ้าเกิดอยู่มากกว่าสอง มากกว่าสองคนก็คือประมาณสามคนอะประมาณเนี้ย ตีกันตีกันสิบนาทีอะแถม อยู่ไม่ถึงสามคนด้วยพอมาถึง wave ที่สิบอยู่กันสองคน และไอ้สองคนนี่แม่งผมคนเดียวเลยที่ตี ไอตัวหนึ่งแม่งไม่ตี มาทำไมก็ไม่รู้มาเป็นภาระชิบหาย เออ แม่งไม่ตีนะ แม่งมา แม่งมาด้วยแต่แม่งไม่ตีอ่ะ ได้ให้ผมตีคนเดียวตีแบบ สิบกว่านาทีอ่ะ ตีคนเดียวอ่ะ ประมาณสิบสอง สิบสามนาทีได้อ่ะ คือแม่งถึกมากอ่ะ ยิ่งคนเยอะบอสยิ่งถึกนะ ผมบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าให้โซโล่ดีที่สุดนะ อ่า พูดจบคลิปนี้ on and on ไปปุ๊บ แอดมินแม่งแก้ ทำให้บอสแม่งไอ้นี่เลยถึกยิ่งกว่าเดิม แบบบอสเลือดสามล้านอย่างเงี้ยเนี่ย ปกติหนึ่งแสนอย่างเงี้ย น่าจะ น่าจะเกินนะ อันนี้น่าจะเลือดนี้ ไม่แน่ใจว่าเลือดเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสิบล้านนะ บอสตัวนี้ ผมว่าเลือดน่าอยู่ประมาณสิบล้านนะ เพราะว่าผลที่ผมใช้นะครับ อ่า damage อยู่ประมาณรวมๆทั้งหมดนี่ก็ประมาณล้านกว่าๆนะ นี่น่า นี่น่าจะเกินสิบล้านอยู่อะ skill หนึ่งของผมก็ แสนเจ็ดต่อเนื่องนะ ประมาณสี่ฮิตนะ แล้วก็อันนี้ก็ สี่หมื่นนะ สิบฮิตนะ ส่วนอันนี้นะคลื่นสึนามิเนี่ย ไอ้คลื่นลูกแรกอยู่ แสนเจ็ดสองฮิต แล้วก็ไอ้คลื่นลูกที่สองก็ สองแสนแปดนะครับ สองฮิตเหมือนกัน ส่วนใน ulti skill สุดท้ายนี่รู้สึกว่าจะสองแสนเท่าไหร่ไม่รู้ สองแสนเจ็ดมั้ง อ่าตายแล้ว ไม่ drop ให้กูวะฮะ เคียวเนี่ย เนี่ย เนี่ย มึง มึงแค่ยื่นออกมาให้กูก็ได้เนี่ย แม่งไม่ drop ไม่ drop ใช่ มันไม่ drop ถ้ามัน drop มันจะขึ้นให้เราเลยนะ เออ หงุดหงิดว่าอยากเตะคอคนว่ะเฮ้ย ลงดันนับทั้งหมดห้ารอบจะมีโอกาส drop เคียวหนึ่งรอบนะครับ ก็คือหนึ่ง หนึ่งในห้านะ ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ลงให้กูเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่งน่าจะลง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้กูอะ <laughs> เออ เจ้าทะเลไม่เกิดนะ ไม่รู้ว่ามีเจ้าทะเลอยู่ไหม แต่ผมไม่เห็นเลยนะ ตั้งแต่เล่นมานะ ว่าจะทำสามดาบแต่ทำไม่ได้สักทีนะ เพราะแม่งไม่มีเจ้าทะเล เอ้ย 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 เออ เฮ้ย เซ็งโว้ย เฮ้ย เดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อนดีกว่า ไอ้งู งู งู ไปดูเอาไว้งู ชึบ มีคนไอ้นี่ยังวะ เอามาใส่เปล่า ถ้ามีคนเอามาใส่เราจะได้ไปสุ่มเอามาใส่ แม่งไม่มีใครใส่เลย ไออันนี้นะครับ อันนี้คือไอประตูนะ อ่า อันนี้คือประตูนะ เนี่ย อันนี้คือประตูนะครับ ประตู วี สอง เนี่ย เนี่ย ประตูโดเรมอนเนี่ย โดเรมอนของแท้เลยเนี่ย สีเงี้ยเนี่ย ของปลอมไม่มีแล้วแหละ บอกเลย ส่วนอันนี้นะครับก็คือที่ผมบอกไป นี่นะ ใช้ทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านนะ หาไม่ยาก สิบเอ็ด ล้านทองอะแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ <laughs> ผมรู้ว่าคุณผู้ชมน่าจะฟาร์มเงินไปจนแบบเป็นร้อยล้านกันหมดแล้วนะ ไม่เหมือนผมนะ เอาเงินไปสุ่มดาบแล้วก็ไม่ได้สักทีหนึ่งนะ แม่ง มาเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะ อ่า ระหว่างสองดาบกับสามดาบ อันไหนแรงกว่า เอ้ย ระหว่างสองดาบกับอันที่ผมบอกนะ ดาบชมพู อันไหนแรงกว่ากันนะ อันนี้สองดาบ damage damage ขึ้นมาสองแสนสองนะ เห็นไหม อ่า ส่วนชมพูนะ อ่า ชมพู สามแสนเจ็ด เห็นไหมครับ อ่า เห็นเปล่า สามแสนเจ็ดนะ skill skill สามแสน แล้วไอ้นี่ล่ะ สองดาบ skill skill ไม่โดนด้วย ยืดเลยทีนี้ skill สามแสน เดี๋ยวเดี๋ยว สามแสนเหรอ เมื่อกี้ดู ดูผิดปะ ไหนเอาใหม่ดิ สามล้านห้าเลยเหรอ ใช่เหรอ ไหนเอาใหม่ อีกทีดิ อีกทีดิ ไม่โดนเหรอ เฮ้ย ทำไมไม่โดน เมื่อกี้ยังโดนอยู่เลย เอาใหม่ เอาใหม่ อ้อ ไม่ใช่ สาม สามล้านห้า ใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมจะไปพอดคลิปดูแล้วกันนะว่าเท่าไหร่ น่าจะ สามแสนแหละ สามแสนหรือสามล้านห้า สามแสนแหละ ถ้าสามล้านห้านี่มึงเป็นดาบเล่มเดียวที่ skill แรงมากเลยนะ ไหนลองดาบไฟ ดาบไฟมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ skill มันไม่มีติดไฟด้วย อ่า skill skill ไม่โดนด้วย เออ โอเค ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่สองแสนนะ คอปเตอร์ไม้ไผ่นะ นี่ skill มันคือคอปเตอร์นะ คอปเตอร์ไม้ไผ่ของแท้เลย ไม่มีวัวผสมเลย ไม่มีน้ำมงน้ำมันด้วย อืม ไม่มีเบนซินด้วยนะ ไม้ไผ่เพียวๆเลย อ่า อันนี้นะครับก็มีผลใหม่นะ ทั้งหมดสองผลนะครับ ก็คืออันนี้ผล อ่า โมจิ อันนี้ก็คือผลยางนะครับ สองผลนี้นะ อ่า ผลโมจิกับยางไหนๆก็มาแล้ว ทดสอบให้ดูเลยแล้วกัน มีมันสุ่มสั่นทิ้งเอาไว้ให้กูป่าวะ พี่เก็บมานั่งสุ่มใหม่ด้วย มีสำรองมาว่าสั่น อ่า เหมือนว่าจะไม่มี ช่างแม่ง เดี๋ยวไว้ ไว้ไปค่อยหาทีหลัง อ่ะ นี่ก่อนเลย โมจิ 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 ไหนลอง skill หนึ่ง skill หนึ่งโมจิมันเป็นแบบนี้เหรอ damage เท่าไหร่วะ ไหนลองดูดิ ทดสอบ damage หน่อย ชึบ อืม skill skill ก็นานอยู่นะ ไม่ไม่ขึ้น damage ด้วย no damage อะ เจ็ดหมื่นห้า skill สองนะ อันนี้ skill สองโอ้แล้วโคตรไกลเลย ไปถึงพีระมิดเลยข้ามเกาะเลยเหรอ skill สาม skill สามคืออะไรวะ อย่าบอกไอ้โดนัทนะ ไอ้ที่มันกิ้ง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 อะไรเงี้ยว่าแล้ว อ่ะ skill ต่อไปคือ skill สี่ ไม่มีเหรอ มีแค่นี้สาม skill นะครับ โจมตีแค่สอง skill อ่ะไหนมาผลยางมั่งไหนดูดิผลยาง skill หนึ่งเป็นไง อืมบาซูก้ายางยืดอ่ะ ไหนดูได้ไหมได้ดิ ไม่ขึ้นอีกแล้วนะ อ่ะ skill สอง อะไรเนี่ยหมัดปืนกลยางยืด แขนกูหายไปไหนข้างนึงวะ ไม่มี damage บอกด้วยนะ อ่ะ skill สาม อะไร skill สามคือเกียร์สองนะ โอ้โห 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 โอ้โอ้ใต้ ใต้ เกือบใต้ เกือบใต้พะยะค่ะ โอ้ โอ้ เป็นผลปีศาจที่ไม่แนะนำ skill สามก็ไม่มีนะ เอ้ย skill สี่ไม่มีนะ ไม่แนะนำอย่างแรงเลยผลเนี้ย ผลไฟเอิญ ผลไฟนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะ อ่า ก็มีอยู่แค่นี้แหละ แต่ผลนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ผล ผลยาง ยางยืดแม่งก็ยืดซะไม่มี เออ ยืดไม่ว่าเลือดกูหาย <laughs> เลือดมันจะเหลือ มันเลือดลดเรื่อยๆนะ เหลืออยู่ประมาณพันนิดๆเมื่อกี้ อ่ะ โอ้โห สุดจัด โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่มาสอนโซโล่ดันให้ดูนะครับว่าลงดันยังไงให้ผ่านง่ายๆนะครับ ก็เวลต้องตันก่อนนะครับ คือเวลห้าพันนะครับ แล้วก็เราต้องมีผลสั่นตื่นนะ วงเล็บว่าสั่นตื่นนะครับ หรือจะเอาผลมืดตื่นก็ได้นะ สองผลนี้นะ เพราะ skill มันกว้างพอนะ ก็โอเคนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย